สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับคุณครูธิดารัตน์ในวิชาหน้าที่พลเมือง ป สาม ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความปองดองสมานฉันท์พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ความปองดองสมานฉันท์ในการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในระดับครอบครัว ชุมชน สังคม หรือระดับประเทศ เราจะต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความปองดอง สมานฉันท์ เพื่อให้เกิดความสันติสุขร่วมกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆ โดยสันติวิธีนะคะ และหัวข้อต่อไปที่เราจะมาเรียนกัน นั่นก็คือ ความหลากหลายทางสังคม วัฒนธรรม ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความหลากหลายทางด้านสังคม วัฒนธรรม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการรวมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อม นักเรียนจะต้องศึกษาประเทศเพื่อนบ้าน เรียนรู้ความหลากหลาย เพื่อความเข้าใจอันดีต่อกัน ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ซึ่งความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กัน นั่นก็คือ ความหลากหลายของวิถีชีวิตค่ะ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นผืนแผ่นดินและหมู่เกาะประกอบกับการมีลักษณะภูมิอากาศอยู่ในเขตร้อน จึงส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชากร และการประกอบอาชีพของคนในภูมิภาคให้มีความหลากหลายค่ะ สอง ความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นดินแดนพหุสังคม มีความหลากหลายทางด้านความเชื่อ วิถีชีวิต ภาษา ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมค่ะ สาม ความหลากหลายทางด้านศาสนา ประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาและศาสนาอิสลาม โดยประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาได้แก่ ไทย เมียนมา ลาว กัมพูชา ส่วนประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไนค่ะ สี่ ความหลากหลายด้านสิ่งแวดล้อม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งน้ำ อาหาร และพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของมนุษย์ด้วยค่ะ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม เราจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศต่างๆ เพื่อความเข้าใจอันดีต่อกันนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะมาเรียนรู้กัน นั่นก็คือ การปฏิบัติตนต่อกันอย่างเหมาะสมว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ การเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งก็หมายถึง เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การยอมรับความแตกต่างด้านความเชื่อ วัฒนธรรม ภาษา และเชื้อชาติ และนอกจากนั้นเราจะต้องเคารพในสิทธิของกันและกัน และเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ การปฏิบัติตนต่อกันอย่างเหมาะสม ข้อที่สอง ไม่แสดงกิริยาและวาจาดูหมิ่นผู้อื่น เราจะต้องแสดงกิริยาวาจาอย่างสุภาพ ไม่กล่าวลบหลู่ในสิ่งที่เขาเคารพศรัทธา และที่สำคัญ เราจะต้องไม่พูดจาล้อเลียน เยาะเย้ย คนที่มีวัฒนธรรมแตกต่างจากเราค่ะ การปฏิบัติตนต่อกันอย่างเหมาะสม ข้อที่สาม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมีการแบ่งปัน นั่นก็คือ เราจะต้องมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เปิดโอกาสให้คนต่างเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคม และนอกจากนั้นเราจะต้องให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกิจกรรมที่ดีที่ชาวต่างชาติจัดขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาความขัดแย้งค่ะ ความขัดแย้งย่อมเกิดขึ้นได้ในสังคมประชาธิปไตย ที่ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพ มีความเสมอภาค ดังนั้นเราจึงควรรู้และเข้าใจถึงปัญหา ลักษณะของปัญหา สาเหตุ พฤติกรรม และผลกระทบ การป้องกันและการแก้ไข รวมทั้งเป็นแนวทางการสร้างสรรค์สังคม เพื่อให้เกิดความสันติสุขในระดับต่างๆด้วยค่ะ การทะเลาะวิวาท การทะเลาะวิวาท เป็นสถานการณ์ความขัดแย้งระดับที่ใช้ความรุนแรงต่อกัน ด้วยคำพูด การใช้กำลัง และถึงขั้นใช้อาวุธทำร้ายกัน อาจเป็นการทะเลาะระหว่างบุคคล กลุ่มบุคคล หรือระหว่างองค์กร สถาบัน ทำให้เกิดสถานการณ์ตึงเครียด เกิดความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจกัน ไม่มั่นใจในความปลอดภัย ทั้งของตนเอง และผู้อื่น เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เป็นพรรคเป็นพวก และขาดความสามัคคีปรองดอง ซึ่งปัจจัยที่นำไปสู่การทะเลาะวิวาท อาจจะมีหลายปัจจัย เช่น เกิดจากความอิจฉาริษยา ไม่ชอบหน้า ความเป็นคู่อริ หรืออาจจะมีปัจจัยมาจากต้องการแสดงความเหนือกว่าผู้อื่น หรืออาจจะเป็นการดื่มสุรา เสพสิ่งเสพติด หรืออาจจะเกิดจากอารมณ์และความคึกคะนองตามวัยค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาท มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ครอบครัว สถานศึกษา ควรเป็นแบบอย่างในการปลูกฝัง อบรม เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น สอง ผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ทะเลาะวิวาท หรือแสดงความขัดแย้งให้เด็กจดจำเป็นแบบอย่าง สาม จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น กีฬา หรือดนตรี สี่ ใช้หลักธรรมทางศาสนา สร้างทัศนคติของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ต่อไปจะมาพูดถึงการมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เป็นความไม่ลงรอยกันในทางความคิด ความรู้สึก ความต้องการ อุดมการณ์ ทำให้ต่างฝ่ายต่างพยายามเอาชนะต่อกัน พยายามโน้มน้าวความคิดให้เกิดการยอมรับความคิดเห็นของฝ่ายตน ซึ่งสาเหตุ เช่น ความรู้ความเข้าใจในข้อเท็จจริง และเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เท่ากัน ไม่ตรงกัน วิธีคิด ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของบุคคลไม่ดี นำไปสู่ความขัดแย้ง หรือทะเลาะวิวาทกันค่ะ ส่วนการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี นั่นก็คือ การใช้หลักสันติวิธีในการแก้ปัญหา มีความสำคัญยิ่งในสังคมประชาธิปไตย ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งคลี่คลายลงหรือยุติได้ หรือเพื่อไม่ให้สถานการณ์รุนแรง นำไปสู่ความแตกแยก และความไม่สงบสุขในสังคม ซึ่งมีวิธีการดังนี้นะคะ เช่น การเจรจาไกล่เกลี่ย การเจรจาต่อรอง หรือการระงับความขัดแย้ง ซึ่งการระงับความขัดแย้งนี้สามารถทำได้โดยเริ่มจากการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือต่อรอง ซึ่งหากไม่สำเร็จก็สามารถใช้วิธีตามกฎหมายได้นะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่า เมื่อเราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในชุมชน เราจะพบว่าแต่ละคนย่อมมีความเหมือนและความแตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงต้องเปิดใจยอมรับในความแตกต่างเหล่านั้น และปรับตัวในการอยู่ร่วมกันอย่างเหมาะสม เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องความปรองดองสมานฉันท์ และครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ